โอ้เอาแล้วครับ โอ้ดูครับดูครับ อาการช้างตกมันนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family Srithapthai นะครับผม วันนี้เราพามาดูพลายทองเงินนะครับผม ซึ่งมีอาการตกมันหนักมากครับผม โอ้ บิดตัวครับ ส่ายหัวครับ เพราะว่า มึนหัวนะครับผม โอ้อันตรายมากนะครับผม ตอนนี้เขากำลังจะ ขับน้ำมันนะครับผม ทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำมันนี้ ไหลออกจากรูขมับนะครับผม ดูครับ โอ้ ตกมันหนักมากครับผม โอ้เอาแล้วครับ โอ้ดูครับดูครับ อาการช้างตกมันนะครับผม ระทึกมากเลยครับ เจ้าของก็ไม่อยู่ด้วยนะครับตอนนี้ โอ้ พลายทองเงินตกมันหนักเลยครับผม น้ำมันไหลออกทั้ง สองทางนะครับ ทางรูขมับแล้วก็ ใต้ง่ามขานะครับผม เอาอีกแล้วครับบิดตัวครับ เอาใจช่วยนะครับ เอฟ ซี เอาใจช่วยพลายทองเงินนะครับให้หายไวครับผม สู้ๆครับพ่อพลายสู้ๆครับ คำรามด้วยนะครับผม ส่งเสียงนะครับ นี่คืออาการช้างตกมันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ ก็ตกมันหนักอยู่นะครับ จะมึนหัวนะครับมึนหัวหนักหัวนะครับ ต้องการที่จะทำให้ น้ำมันนี่ไหลออกให้ได้ เยอะที่สุดนะครับ ดูครับ สะบัดหัวนะครับผม แบบมึนมึนหัวนะครับ น้ำมันที่ค้างอยู่นะครับ ถ่ายน้ำมันออกนะครับผม เอาใจช่วยนะครับพลายทองเงินครับ โอ้ดูครับดู โอ้ โอ้ดูครับ ขยับหัวแรงมากเลยครับผม เอาอีกแล้วครับ โอ้ ดูน้ำมันลึงไหลนะครับ ตอนนี้เรากำลังซูมเข้าไปที่ ง่ามขาหลังนะครับดูน้ำมันลึงไหล เปาะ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 นะครับ หยดเต็มขาเลยครับผม นี่คือช้างตกมันนะครับผม ก็ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ทำร้ายช้างหรือว่าทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ กรณีศึกษานะครับโอ้เหม็นมากเลยนะครับส่งกลิ่นแรงมากครับผม เหม็นชึงเลยนะครับ ดูน้ำมันหยดติ๋ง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 นะครับผม โอ้ พลายทองเงิน ส่งกลิ่นนะครับ เอาอีกแล้วครับสะบัดหัว เพราะว่ามึนหัวมากเลยนะครับหนักหัวครับผม ดูรอยแทงต้นไม้นะครับ ปฏิกิริยาของช้างตกมันนะครับวันนี้ ให้รับชมกันนะครับเป็นความรู้นะครับเพื่อศึกษาครับผม ขอให้พลายทองเงินหายไวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ Please subscribe, like and share Family SRITHAPTHAI Channel. Thank you. Good luck. Bye.